สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และ เอส เอ็น พี เสนอรายการ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Herb Miracle มหัศจรรย์สมุนไพร รายการที่จะบอกสรรพคุณต่างๆของสมุนไพร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดีกับคุณ และสมุนไพรที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ หอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่นอกจากเป็นพืชผักสวนครัวที่นิยมใช้ประกอบอาหารแล้ว ยังเป็นสมุนไพรไทยชั้นยอดอีกด้วย ซึ่งหอมหัวใหญ่มีสรรพคุณทางยาอยู่มากมาย ที่สามารถรักษาอาการต่างๆได้ทางภายในและภายนอก ส่วนสรรพคุณหลักๆที่ได้จากการรับประทานหอมหัวใหญ่ก็คือ ช่วยลดความดันโลหิต และลดระดับน้ำตาลในเลือด ประโยชน์ของหอมหัวใหญ่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ นอกจากจะได้ประโยชน์จากการรับประทานแล้ว ยังสามารถใช้เป็นยาภายนอกได้อีกด้วย และสารสำคัญหลักๆจากหอมหัวใหญ่จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับหอมหัวใหญ่มีสารสำคัญคือ ควาซิติน อาลิซิน และแคมเฟอรอล ซึ่งสารเหล่านี้จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อรา ปัจจุบันจึงมีการนำเอาสารสกัดจากหอมหัวใหญ่ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ลดรอยแผลเป็น เช่น ครีมลดรอยแผลเป็น ครีมทาหน้าท้องลาย เจลแต้มรอยสิวด้วยค่ะ
หอมหัวใหญ่ถือได้ว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์จริงๆเลยนะคะ ส่วนในตอนหน้าเราจะนำอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามใน Herbs Miracles มหัศจรรย์สมุนไพร วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ